วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูนี้เลยนะคะ เป็นข้าวหมกไก่นะคะ ปุ้ยก็จะใช้วิธีนะคะ หมักไก่เองนะคะ ส่วนเครื่องผสมหรือว่าส่วนผสมจะมีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้น่องไก่ประมาณ 1 กิโลนะคะ นี่เลยนะคะ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็หมักด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมแล้วก็รากผักชีหรือว่าใบผักชีนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีเกลือแล้วก็น้ำตาลตัดเค็มเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงขิงนะคะ แล้วก็เป็นผงอบเชย แล้วก็ใส่เป็นพริกไทยดำลงไปนิดนึงนะคะ นิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่อันนี้เขาเรียกว่าผงเคอรี่นะคะ หรือว่ามันก็จะมีกลิ่นคล้ายๆหญ้าหอมนะคะ หรือว่าหญ้าอินเดียสักอย่างเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปมันก็จะได้กลิ่นแบบหอมมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นผงขมิ้นนะคะ เพิ่มสีสันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นใบกระวานนะคะ ปุ้ยไม่มีลูกกระวานนะคะ ปุ้ยก็จะไม่ใส่นะคะ ปุ้ยก็ใส่แค่ใบกระวานแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเติมเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ใครจะใช้เป็นแบบไขมันต่ำหรือว่าไขมันไม่ต่ำก็ได้นะคะ ส่วนของปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็ใช้เป็นแบบธรรมดานะคะ ก็ไม่ใช่ไขมันต่ำนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็นะคะปิดฝาไว้แล้วก็เอาไปไว้ในตู้เย็นนะคะ อย่างน้อยนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ พอครบ 30 นาทีหรือว่าครบชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาน่องไก่นะคะ ที่เราหมักไว้นี่เลยนะคะ เอามาผัดหรือว่าเอามาทอดใส่เนยแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะผัดผัดทอดทอดแบบนี้นะคะ เนื้อไก่ของเราค่อยๆกลับด้านนะคะ ให้เขาสุกดีเลยนะคะ ก็ผัดไปค่อนข้างนานมากๆเลยนะคะ ปุ้ยก็จะเพราะว่าไก่ของเรามันชิ้นใหญ่นะคะ ปุ้ยก็จะผัดแล้วก็ปิดฝาไว้อบให้เขาสุกทั่วๆกันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไก่ของเราไหม้ได้เร็วมากๆเลยนะคะ ปุ้ยก็ของปุ้ยอันนี้คือปุ้ยใส่แบบว่าไฟแรงมากๆเลยนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะไหม้นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นปุ้ยก็จะมาปิดฝาไว้นะคะ นี่หลังจากที่ไก่ของเราสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะเอามาคีบไก่ออกนะคะ หรือว่าเอาชิ้นไก่ออกจากน้ำมันที่เราผัดไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆหยิบออกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเป็นข้าวสารนะคะ เราก็จะเอาข้าวนะคะที่เราจะหุงสำหรับเป็นข้าวหมกไก่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวสารเลยนะคะ เราก็จะตวงสำหรับที่เราจะหุงเรียบร้อยเลยนะคะปุ้ยก็จะตวงใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่เหลือจากการหมักไก่นะคะปุ้ยก็จะเอามาคลุกๆใส่กับข้าวของเราให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่มันจะมีกลิ่นหอมเครื่องเทศมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นปุ้ยก็จะเอาไปใส่ในนี่เลยเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ เอาใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำนี่เราก็จะใส่เท่าๆกันกับข้าวเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นกระป๋องที่ปุ้ยตวงข้าวไปเมื่อกี้นะคะ ปุ้ยก็จะเอามาตวงน้ำนะคะ ให้เท่าๆกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็คนๆให้เขาเข้ากันแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาชิ้นไก่นะคะ ที่เรา ทอดไปเมื่อกี้นะคะ เอาลงไปใส่ด้วยแบบนี้เลยนะคะ คลุกลงไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ หุงข้าวตามปกติเลยนะคะ กดหุงเรียบร้อยนะคะ ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวหมกไก่ของเรานะคะ นี่เลยนะคะ พอข้าวหมกไก่ของเราสุกเรียบร้อยเลยนะคะ เราก็จะต้องมาทำนี่เลยนะคะ เขาเรียกว่าน้ำจิ้มบ๊ะจ่าหรือว่าน้ำจิ้มอะไรสักอย่าง ปุ้ยก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจชื่อมากๆเลยนะคะ ก็คือชอบกินแต่ว่าจำชื่อน้ำจิ้มไม่ได้นะคะ มันจะมีรสชาติแบบว่าหวานๆนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นหวานนำนะคะ แล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อย แล้วก็เค็มตามนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเอาแตงกวาแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ พริกอันนี้ปุ้ยก็จะใช้เป็นพริกญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช่พริกญี่ปุ่น พริกเกาหลีนะคะ มันก็จะมีสีแดงสวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยเผ็ดเท่าพริกไทยนะคะ เพราะว่าลูกและก็แฟนปุ้ยถึงจะกินด้วยได้นะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะเอาน้ำตาลนะคะ นี่น้ำตาลอันนี้จะเป็น ปุ้ยจะไม่มีน้ำส้มสายชูนะคะ ปุ้ยก็จะใช้เป็นน้ำแอปเปิลไฟเบอร์แทนนะคะ นี่น้ำแอปเปิลไฟเบอร์ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ คนลงไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็คนๆให้เขาเข้ากันนี่นะคะ รสชาติมันก็จะออกเป็นแบบหวานๆนะคะ หวานนำแล้วก็เปรี้ยวนิดนึง แล้วก็เค็มตามนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปราดใส่ข้าวหมกไก่ของเรานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูนะคะ นี่เราก็จะเอามาอันดับแรกนะคะ นี่เราจะมาจัดจานกันก่อนเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ ที่เราหุงไปเมื่อกี้นะคะ กับซอส มันก็จะออกมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดจานนะคะ ชิ้นไก่เขาก็จะออกแบบว่านุ่มๆนะคะ คือไก่นี่ร่นมากๆเลยนะคะ นุ่มดีมากๆนะคะ เพราะว่าเราทอดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็อบไปอีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะนุ่มมากๆเลยนะคะ ไก่มันก็จะฉ่ำๆนะคะ ไม่แห้งเกินไปนะคะ นี่ แล้วนะคะ นี่น้ำจิ้มบ๊ะจ่าที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเอามาราดไปกับข้าวแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวปุ้ยจะทำให้ดูนะคะ เอาราดไปในข้าวนะคะ นี่รสชาติก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ คือเมนูนี้ลูกชายปุ้ยชอบกินมากๆเลยนะคะ ปกติลูกชายจะไม่ค่อยชอบอาหารไทยนะคะ นอกจากว่าไข่เจียวนะคะ แต่ว่าอาหารนี้คือเมนูนี้คือลูกชายติดใจมากๆเลยนะคะ กินข้าวหมดไป 3 จานเลยนะคะ ขอเพิ่ม 3 รอบค่ะ